ต้องสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสินะ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมครับผมซีซี ครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม
เด็กแว้นอะไร
รถมอเตอร์ไซค์ผ่านแถวรถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้าน เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับบ้านใครที่อยู่ติดถนนมันก็จะเป็นเรื่องปกตินะครับนะ เรามาเล่นกับ เกม RV ในโหมดแรง เป็นอะไรที่ไม่ต้องซีเรียสชิวๆไว้
การที่ไม่ตึงเครียดนะฮะจงจำไว้น้องๆยิ่งเครียดเท่าไหร่ยิ่งแพ้นะฮะ
ยิ่งไม่เครียดก็เปอร์เซ็นต์แพ้มันก็เหมือนกัน ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก
พี่แดงนะน้อง
ว้าอุ้ยอุ้ยไม่เอาอู้ รอดอ่ะตีเซ รอดได้ไงวะเนี่ย เล่นรูมแล้วรู้สึกโลกๆยังไงไม่รู้มองมันลอยไกลนะ กิวกูด สฟิตไม่ตาย นี่ ยอดไปเลยโอ้โหแค่ป่าเราอย่างเฟี้ยวครับ มีแววที่จะชนะสูงนะเนี่ย
มึงดูดินบนก่อนนี้สัก
เลนบนน่ะ
สักเนี้ยเพื่อน
เปี้ยง
อุ้ยติดโล
ต้อนมันเนี่ย
ครึ่งหลอดเมียหนึ่ง จุกนะเพื่อน
เออกลับบ้านกลับบ้านไปหา
เอ๊ ไป
เรียบร้อย แผนที่มันสำเร็จแล้วดูนะครับเอ้ยนั่นแหละเฟี้ยวอะไรควายอะฮะ
เรียบร้อย เป็นไง หล่อเท่สัส
ยังไม่ไปว่ะ
คนไหนคิว200เลยไงนี่ฮะ
ยิงสาวฟุก
แล้วนี่ถือว่าไหวแล้วนะ วาเลนหนึ่งตีนี่ก็ 60% เลย
อะไรอะไร อะไรอะไรอะไรรู้จักตีบ้านว่า นี่
ไป
ฟาร์มฝั่งมันไปไหนวะ
ไหนจะมาล่างเอามังกรแล้วมั้ง
แม่นดีวะ กูเห็นมันเลยเนี่ย ไปล้างสถานะแล้วเพื่อนตายหาให้หมดซะพวกมึงอ่ะเอ้ยคิวเลนไม่ คิวเลนแตก โอเคป่ามันก็น่าจะขึ้นมาแล้วนะฟุก
เจ็บมาก
เอามานะมัน
ป่า
ตายโดนกูฆ่าด้วย
มันจะขึ้นมาหรือเปล่าไม่มา
เอาเจออะไรอยู่
เฮ้ย
ไม่มาไม่มาหรอกไม่มา
เฮ้ยป้อมอ้าวเสร็จกูได้แล้ว
เอ้ยเราวิ่งแถวนี้นะฟุก
ช่างแม่ง
ตายได้เลยนะฟุกนะ
วิ่ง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 
ไป ฟุกถอย ถอยให้เร็วที่สุด
มีอ้าวเปล่า
โอ้ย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 เร็วโอ้ยเร็วฟุก โอ้ยเร็วโอ้ยเร็ว
เหี้ยไม่นะ
ไปฟุกไป
ไม่น่าซาเลยกู
โอเคจะไปซับเสริมเลนล่างอ่ะแน่รู้ดีอะไรอะไรสาระได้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 ตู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 
แม่งวิ่ง
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมาแต่ไกลเลยชิบหาย
เฮียวงกูเฮีย โอเคเพื่อน
ปิ้วปิ้ว
ไอ้มั่งเลยเป็นเฮียอะไร
ปิ้ว ปิ้วโอ้ยกูแรงมาก
แทงเออ
สักเม็ดเถอะสิฟิต โอ้โห
ไม่โดนว่ะจีสัตว์ไม่โดนว่ะ
Jesus อ้าวเฮ้ย ใครวะนะ
เฮ้ยมาแกงเฮ้ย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 
เฮ้ยเล่นต่อยเล่น เอ้ยว่าว
เฮ้ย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  โล เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย
สักเม็ดไหมสิพิษ
ถอยก่อนนั่งสถานะให้นะเพื่อน เนี่ย หยอด skill ไม่ค่อยโด
นายพาน
นจ้า
นายพาน
จ้า อะไร
เหี้ย นายพานยิงควายไงแต่
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
เอ้ ยจุกนะน้อง
เป็นงานมากเป็นงานมากตานี้เป็นงานมาก
ไม่อยากตายก็กลับมา
ไอ้สปุ๊บล้าง โอเค
ไม่อยากตายก็กลับน้องเอา
ไปแล้วครับลำไปแล้ว ไม่ได้ใครสักคนนะผมนะ
โอ้ย
ตีแม่ง
อะไรมึงล่ะไอ้สัส
อัดหน้า อะไรอะอะไรอะเซล ขายของอะไรแถวนี้ คนละเซลไอ้สัตว์ เอาโล่ไปทุกคนเอาโล่ไป
มิดเล็กๆเฮ้ยปลากูเด็กหรือเปล่า
ทีมไฟจ้ะผมมาแล้วจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บวกแม่ง ตูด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 ูโป๊ะสตันตาย
แครี่ยิงแทง
ตาย ลาวิว ไม่ตันอีกไอ้
เม็ดเล็กๆเฮีย
แค่
เอาดี
เฮ้ยตัวเหี้ยเล
เอ
ย
สอะไรไม่รู้ไอ้สัสแม่งมาทำไมไม่รู้เฮีย
ตกใจหมดเลยเหี้ย
เฮ้ย คนจริงตีป้อมไอ้สัส
มาแกงมา วู้วู้ตู วู้ฮู
มาทำไมไม่รู
้ ตีป้อ้มหน่อยตีป้อมหน่อยเด็กเด็กตีป้อมหน่อย
ไอ้สัส เพื่อนอ้าว
โอ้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  โอ้จี้เกิดฟุกถอยก่อนก็ได้ฟุกเซลฟิตเกิดฟุก
อย่างนั้นก็ได้ป้อมแล้ววะ ไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลูกโป๊กกูสมาร์ทมองทะลุขี้ยได้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซลฟิตงงเซลฟิตงงดิเฮ้ย
เฮียอะไรสัสมีแคบกูอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ป้าบป้าบป้าบอ้าวล้างสถานะให้เพื่อนตายอ๋อโตโร่เป็นไรอะโตโร่เป็นไรอะตาย ฮ่า เพื่อนหนีไป
มา
โอ้ย
เฮ้ยตัวควายอะไรจะอ้อมหลังกู เขาทำอะไรไม่รู้อ่ะ
เหมือนไม่รู้อ่ะ โอ้
มึงดู โทโร่โทโร่ อะไร อะไรนะ
โอ้ยที่แครี่ยืนตีหน้า
เหี้ย carry ไปยืนเป็น
ไฟอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
carry ไปยืนตีเป็น fighter เลยใช่ไหม
ตุ่ม ป่านี่ป่ามันฆ่าไป9เลย เฮ้ยป่าของเขาก็ฆ่าเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ปลาเขาฆ่าไป12เลย
ป่าเรา
เอ้ย
คนจริงตีป้อมนะ
เอ้ ยเอ้ย
ยืนส่งสติ๊กเกอร์อยู่ระยะ1,000 เมตร
ตัวเหี้ยอะไร
ระยะห่างเป็นลิ้น โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่น่าเบื่อ แต่ก็ช่างแม่งดูไปเหี้ย
お前はもう死んでいる。
うつむいたこのでこと叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。